ช่วงนี้ล็อกดาวน์ทั้งสองฝั่ง นะเพราะว่ามีสาวไซไลน์ ทำงานบ่อนที่ท่าขี้เหล็ก ข้ามมาทางเรือสาวพม่ามาส่ง เที่ยว ตามเมืองเชียงใหม่ดอยตุงดอยแรงต่าง ติดโควิด หนุ่มแก๊ปไบค์ที่ขับสาวพาเที่ยวก็ยังติด โควิดด้วย ก็เลยตรวจเข้มเป็นพิเศษ ทหารเหนื่อยเลย ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วย แต่ สัมภาระ อยู่ที่ลุงกิติ
สวัสดีครับ มาจากที่ไหนครับ ไปที่ไหนครับ
นี่ลานกางเต็นท์ทางโน้นก็คือฝั่งพม่า
ไปที่ผาฮีใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวรบกวนพี่แสดงบัตรประชาชนนิดนึงนะครับเนาะ ผ่านได้เลยครับ
เนี่ยลานกางเต็นท์ <laughs>
พี่เราตรงนี้ป่ะ
เปล่าลงไปอีก
ลงไปที่ไอ้
ลงไปที่สวนลูกชาติ
ดอยตุง ไม่ยาก
ก็ต้องไปต่อแหละ
ไม่ไม่ไม่ไกลสวนลูกชาติก็ไม่ไกล
นะ ไม่ไกลแล้ว
เหลือสี่โลเลยมั้ง
ไม่ถึง เหลือนิดเดียว
เดี๋ยวกลับมาดูลานกลางเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลานกลางเต็นท์หน่อย